ที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน นางสาวกิรดาลำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ในนามผู้จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อสนับสนุนการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 18 และกีฬาคนพิการครั้งที่ 38 รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์พอสังเขป การจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวในกิจกรรมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ภายใต้โครงการส่งเสริมการทำการตลาดด้านการท่องเที่ยวในชื่องาน กาญจนบุรียินดีต้อนรับจ้า ในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคม 2566 ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเป็นการฟื้นฟูการตลาดด้านการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าของดีของเด่นของจังหวัดกาญจนบุรี ให้กับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้ติดตาม และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เป็นที่รู้จักและได้มีโอกาสได้เลือกซื้อสินค้าที่ดีมีคุณภาพของจังหวัดกาญจนบุรีมากยิ่งขึ้น กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนที่ 1 เป็นการออกร้านจำหน่ายอาหารสินค้าของดีของเด่นของจังหวัดกาญจนบุรี จากผู้ประกอบการร้านค้าที่ผ่านการอบรมหลักสูตรกิจกรรม พัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวและกีฬา หลักสูตรอาสาสมัครด้านการท่องเที่ยวและกีฬารุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 และเครือข่ายร้านค้าที่ผ่านการอบรม โครงการเชฟชุมชน เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร จังหวัดกาญจนบุรี เครือข่ายจากสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ประกอบการจากสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดกาญจนบุรี และจำหน่ายของที่ระลึกงานกีฬาแห่งชาติ จากคณะกรรมการฝ่ายสิทธิประโยชน์ รวมจำนวน 70 บูธ พร้อมทั้งมีการแสดงดนตรีสดและศิลปวัฒนธรรม จังหวัดกาญจนบุรีทุกวัน งานเริ่มเวลา 16.00 น. ถึง 22.00 น. โดยในวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2566 ในวันนี้นะคะ มีการแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียงก็คือคุณมินตาอินทิรานะคะ ส่วนที่ 2 เป็นการจัดกิจกรรมล่องแพชมแม่น้ำชมทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำผ่านจุดที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน ก็คือแม่น้ำแควใหญ่กับแม่น้ำแควน้อยนะคะ จนเป็น ต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลอง รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้แก่สกายวอล์กนะคะพระประวัติ วัดยวนสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ นอกจากนี้กิจกรรมในงานยังมี
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน
ที่เป็นไฮไลท์ต่างๆ เหล่านี้ ท่านดรกิรดาได้จัดไว้ วันนี้นะครับท่านสามารถไปล่องแพ นะครับ เพื่อที่จะชมทัศนียภาพแควใหญ่แควน้อย แล้วมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลองได้อย่างใกล้ชิดนะครับ เส้นทางที่ท่านเล่ามาให้ฟังนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นทั้งประวัติศาสตร์ศิลปกรรม และก็เป็นธรรมชาติที่พวกเราควรที่จะได้ไปไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็ยังมีเดินทางโดยรถรางแล้วนะครับ นอกจากนั้นที่สำนักงานของท่านนี้ก็จะเป็นที่รวม รถยนต์นำเที่ยว ผมทราบมาว่ารถตู้10 คันเต็มทุกวันนะครับ ไปน้ำตกไซโยกไปน้ำตก เอราวัณนะครับ แล้วก็เส้นทางอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งนักกีฬาก็ได้มาหาร้านอาหารชิมกันจนร้านแน่นไปหมด ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่หมูไม่พอไก่ไม่พอผักก็ไม่พอ นะครับ ตรงนี้เรารู้แล้วและเราก็จะปรับปรุงต่อไป การจัดงานในครั้งนี้นะครับ เกิดจากการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ที่ตั้งใจจัดกิจกรรมเปิดบ้านต้อนรับคณะนักกีฬาและนักท่องเที่ยว ให้ได้สัมผัสวิถีชีวิต อาหารและจังหวัดกาญจนบุรี ในมุมมองที่หลากหลาย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ จะได้รับความประทับใจ และกลับมาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีอีกในครั้งต่อไปนะครับ ท้ายนี้ผมใคร่ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย